จะถึงห้องแล้วพี่น้อง อากาศมันเย็นจนเดินเหมือนคนเซ เหมือนคนเมาเหล้าเลยพี่น้อง ดูบรรยากาศ ถึง ดูรถก็ข้างทาง ถึงทางเข้าแล้วพี่น้อง บรรยากาศบนเขา ยังเห็นน้ำแข็งอยู่นะ ทางเข้าคอนโดพี่น้อง ทางเข้าคอนโดที่ยายปลาอยู่นะ คอนโดของยายปลาเนี่ยที่สีส้มๆ อะนะ ที่นี่เขาก็จะมีถังขยะแยกนะ มีกระดาษ มีพลาสติก มีกระป๋อง มีขวดนะ ขวดสี ขวดขาว เย็นมากๆ ตรงไหนมีรถก็จะลุบกล้องลงหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่ให้เห็นทะเบียนรถเขา นี่ก็เป็นคอนโดนะ คอนโดคนแก่เยอะ อยู่เยอะนะ ทางนอกเนี่ย ที่ว่าเลยไอ้สีเทาๆ เนี่ยนะคะ เก่าๆ เนี่ย เป็นคนแก่อยู่ส่วนมากนะ ที่ปลดเกษียณแล้ว เพราะว่าราคาไม่แพงนะ 200-300 400 อะไรเงี้ยนะคะ ของที่ยายปลาอยู่ตึกสีส้มเหลืองเนี่ยนะคะ สีส้มเหลืองตึกแรกเลยของยายปลานะคะ ตรงนี้มีคนไทยอยู่สองคนรวมทั้งยายปลาด้วยเนาะ ก็ยายปลาอยู่ชั้น 2 นะคะ อันนี้ก็ราคาเริ่มสตาร์ทแรกก็ 20,000 กว่าแล้ว ถ้าแลกเงินไทยเรานะ เดี๋ยวยายปลาจะเข้าโรงรถสักหน่อย ขยับรถก่อนพี่น้อง แต่พอของยายปลาอยู่นี่ก็เกือบ 30,000 นะพี่น้อง นะ พาดู นู่น บนขี้ยามีแต่น้ำแข็งนะพี่น้อง เออ ใครเอากระเป๋าเดินทางมาทิ้ง เข้าโรงรถก่อน นี่ก็คือโรงรถนะพี่น้อง โรงรถเขาจะทำจอดรวมนะคะ แล้วเขาก็จะมีอย่างเงี้ยนะ ขีดเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเป็นของใครของมันนะ จะมีเบอร์ห้องนะ เบอร์ห้องติดอยู่นะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ติดของใครของมันเนาะนะ นี่รถยายปลา จะมาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะขยับให้คุณตานะคะ ดูสตาร์ทจะติดไหม ไฟแดง แปลว่าแบตเตอรี่ยังโอเคอยู่นะฮะ ชาร์จ ตอนนี้ก็ชาร์จมอเตอร์ไซค์อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะย้ายรถนะฮะ คือตอนนี้สตาร์ทติดทิ้งไปก่อน สัก 10 นาทีพี่น้องนะคะ แล้วก็จะย้าย เดี๋ยวคุณตากลับมา คุณตาต้องเอารถมาจอดตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย จอดตรงนี้ ยายปลาก็จะจอดทางหน้าคุณตา จอดขวาง จอดขวาง คุณตาก็จะจอดยาวนะคะ ตาก็จะเร่งเครื่องนิดนึง วอร์มเครื่องไว้นะพี่น้อง วอร์มไม่ให้แบตเตอรี่มันหมดนะคะ ไม่ให้แบตเตอรี่มันหมด เพราะว่าตอนยายปลาไป 4 เดือนอะ รถไม่ได้ใช้งานนะคะ แบตเตอรี่ไม่มีเลยนะคะ สตาร์ทแชทๆ ไม่ขึ้นเลยนะคะ ไฟอะไรไม่ขึ้นหน้าเก๊เลยเนาะนะคะ ก็เลยดีเรามีที่ชาร์จเองนะคะ ซื้อมาไว้ชาร์จนะคะ ถอดแบตไปชาร์จบนห้องนะคะ พอชาร์จเสร็จไฟเต็มก็เราก็เอามาใส่ก็ยังเดิมนะคะ ก็วอร์มเครื่องนะคะ เมื่อวานไม่ได้ 2 วันไม่ได้ลงมาวอร์มนะ ลงมาวอร์มวันนี้เนาะนะคะ วอร์มเสร็จก็จะย้ายเข้าที่